ทราบหรือไม่ว่านี่คือเคล็ดลับอีกหนึ่งวิธี ซึ่งไม่อาจจะมองข้ามได้ นั่นก็คือการจารึกชื่อนามสกุลบนแผ่นไฟล์พระคาถามนต์จินดามณี จากนั้นให้เราบริกรรมพระคาถามนต์จินดามณี เพื่อที่จะให้ ทั้งพระคาถาและ รัศมีแห่งอัญมณี หลายๆชนิดอาบบนชื่อนามสกุลของเรา ในแต่ละวันเพื่อดึงดูดโชคลาภให้เราทุกๆวัน สิทธิวิชามหามันตัง จินดามณีทิวากรัง ภูมิยาเจระ ปาตัสมังทิพจักขุง ท้าวทิสเร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้นะครับ ผมก็มี ตัวอย่างนะครับ การจารึกชื่อนะครับ บนไฟล์ คลิปสวดมนต์ทิพย์ หรือ คลิปสวดมนต์ดิจิทัลในรูปแบบของมีเดียนะครับ มีภาพแสงสีเสียงนะครับ ต่างๆ ครบเลยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรานั้นอาจจะไม่มีเวลาที่จะบริกรรมพระคาถาเท่าที่ควรนะครับ เราก็จารึกชื่อเราไว้บนแผ่นไฟล์ ดิจิทัล นะครับ เปรียบเสมือน หนังสือสวดมนต์ทิพย์เลยนะครับ ที่ให้ทั้งภาพแสงสีเสียง ตลอดเวลาที่ทั้งให้ความสวยสดงดงามเป็นสิริมงคล ด้วยแสงอัญมณี ต่างๆนะครับ แน่นอนที่สุดแล้วครับ เราจารึกชื่อของเราไว้ แล้วให้อัญมณีเนี่ยไหลผ่าน พร้อมกับ ความเจิดจรัสของ แสงอัญมณีนะครับ มาแตะมาสัมผัส ชื่อสกุลของเรานี่ ความเป็นสิริมงคล ย่อมบังเกิดขึ้น อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็จึงนำสิ่งนี้มาเป็น เคล็ดลับดีๆนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เป็นการเพิ่ม บารมีวาสนา พลัง โชคลาภ ให้กับตัวของเรานั้นอยู่ เป็นวินาทีเลยทีเดียวนะครับ ทันทีที่มีคนนั้น มานะครับ สวด ตามนะครับ ในคลิปที่เราสร้างไว้นั้นอานิสงส์ก็บังเกิดขึ้นทันทีนะครับ หรือเราจะสวดด้วยตัวเราเองก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ เพิ่มพูนเป็นเท่าทวีคูณเลยทีเดียว หรือถ้าเกิดเราสวดด้วยแล้วมีคนอื่นมาสวดด้วย ก็ยิ่งมหาศาลนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ท่านใดปรารถนาก็อย่าลืมนะครับ ฝากชื่อของท่านไว้เพื่อจะจารึกบนแผ่นไฟล์คลิปดิจิทัลสวดมนต์นะครับ นี้หรืออาจจะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะไปจารึกอีกพระคาถาบทนั้นนี้ที่ที่ตนเองนั้นปรารถนาก็ได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับ ทางเราก็จะตัดท่านให้นะครับ เพียงนะครับท่านละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งวิธีนะครับ ผมก็จะพยายามนะฮะนำบทสวดมนต์นะฮะเต็มๆนะฮะของแต่ละที่นะครับ เท่าที่จะทำได้หรือว่าตามความเหมาะสมแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะแต่ละที่ก็ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเลยนะครับ ผมก็บูชาหมดนะครับ แต่ส่วนของเคล็ดลับนั้นครับแล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละที่ท่านจะมาเมตตานะครับ มาบอกในสมาธินะครับ อย่างไรแล้วท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราเมื่อเรานั้นอัปโหลดไฟล์วิดีโอสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ สวัสดีครับมังกรทองมหาโชคลาภขอกล่าวว่าสวัสดีครับ